คอนเซ็ปต์ก็คือมลพิษที่คนสร้างให้กับคนคนหนึ่งมันไม่ใช่มลพิษทางอากาศมันเป็นความขุ่นมัวในจิตใจมันเป็นปัญหาในสังคมที่เราทำร้ายกันเองครับ
เราอาจจะเป็นคนก่อมลพิษด้วยเหมือนกัน นอกจากงานจะเป็นสิ่งที่คอยบอกเล่าเรื่องราวของงานครั้งนี้แล้วเนี่ย มันคืองานที่เอาไว้เตือนตัวพวกเราเองด้วยครับว่าสุดท้ายแล้วเราจะก่อมลพิษในอนาคตอีกหรือเปล่า งานครั้งนี้เลยเป็นงานที่เราอยากให้คนได้มีโอกาสพูดคุยกับตัวเองผ่านงานของเรา แล้วก็สังเกตว่าตัวเราเนี่ยสภาพจิตใจอยู่ในระดับไหนแล้ว แล้วก็คิดว่าเราเป็นคนก่อมลพิษให้กับคนอื่นบ้างหรือเปล่า
ถ้าเป็นงานของผมที่เป็น painting ส่วนมากจะเป็นตัวแทนของคนที่โดนทำร้ายของคนที่อาจจะยังจัดการตัวเองไม่ได้ เราพูดในเชิงของเราเป็นบุคคลหนึ่งที่เคยประสบปัญหานี้มาดังนั้น เราเหมือนเป็นกำลังใจที่ให้คนที่มาดูหรือคนที่อาจจะมีปมอะไรบางอย่างในจิตใจอะครับเขาเขารู้สึกว่า เขาสามารถเติบโตได้เขาสามารถนำปัญหาเหล่านี้มาทำให้เขาโตขึ้นมาทำให้เขางอกงามขึ้นได้ครับ คือผมอะค่อนข้างมีประสบการณ์แล้วก็มีมีเรื่องราวที่จะต้องอยากสื่ออยู่แล้วเป็นทางด้านของ social bully ทางด้านของการที่เราจะจัดการตัวยังไงเมื่อเราอยู่ในภาวะที่โดนบูลลี่หรือโดนทำร้ายดังนั้นงานของผมเนี่ยจะสื่อออกมาผ่านหลุมดำที่ตัวเองอยากออกไปในที่ที่มันเป็นโลกที่ดีขึ้นเป็น better world ดังนั้นงานนี้จะออกมาเป็นต้นไม้ต้นไม้นี่แสดงถึงการเจริญเติบโตการที่เหมือนเราเจออะไรแย่ๆแต่เราสามารถเติบโตผลิดอกออกผลได้หรือไม่แล้วสิ่งหนึ่งที่ต้นไม้น่าสนใจคือต้นไม้สามารถเติบโตได้ในมลพิษมันไม่เหมือนคน คือคนเนี่ยบางทีอาจจะเจอมลพิษแล้วตายสัตว์บกอะไรเงี้ยแต่ต้นไม้เนี่ยพอเขาได้คาร์บอนเขาเขาอยู่กับฝุ่นเขาดันฟอกอากาศเขาดันเติบโตได้
ส่วนงานของผมเนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องเพศสภาพครับ แล้วก็ใช้ดอกกล้วยไม้เป็นดอกไม้ในการเล่าเรื่อง ดอกกล้วยไม้เนี่ยเป็นพืชดอกที่เรียกว่ามีการวิวัฒนาการอยู่ในขั้นที่สูงครับ ก็คือมีการลดจำนวนลงของกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย แล้วก็ layer ของกลีบดอกอะไรพวกนี้ครับ ผมมองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คือหลักฐานที่ทำให้เรารู้สึกว่าดอกกล้วยไม้ต้องสูญเสียตัวตัวเองไปมากน้อยแค่ไหนเพื่อให้มีสภาพอยู่รอดได้ในถึงปัจจุบันนี้ เช่นเดียวกันครับ เหมือนคนเราอ่ะไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรเป็นคนแบบไหนอ่ะ การที่เราต้องอยู่ให้ได้ในสังคมต่างๆ เราต้องสูญเสียปกปิดความเป็นตัวตนของตัวเราไว้ไว้มากน้อยแค่ไหน เพื่อให้เราอยู่ได้ในสังคมนั้นๆ ก็เลยเป็นงานชุดนี้ที่พูดถึงเรื่องของการพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ แล้วก็พูดถึงเรื่องของที่ว่ากล้วยไม้เนี่ยกลายเป็นแบบหลักฐานสำคัญที่ทำให้ทำให้เรารู้ว่าเราต้องสูญเสียมันไปมากน้อยแค่ไหนจากอดีตจนถึงปัจจุบัน มันเป็นงานที่ค่อนข้างจะเป็นปลายเปิดครับ เราอยากให้แต่ละคนเนี่ยเอา Perception ของตัวเองเนี่ยเข้ามาผสมกันในงานของเรา เพื่อพูดคุยกับตัวเองว่าเราอ่ะอยู่อยู่ในความรู้สึกที่ช่วงเวลาไหนบ้างแล้ว เราเจ็บปวดแค่ไหน เราต้องผ่านการแบบอดทนการตีกรอบจากสังคมไปมากน้อยแค่ไหน เหมือนกับว่าเราจะไม่มีทางรู้จักตัวเองมากขึ้นเลย ถ้าเราไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับตัวเองครับ
อยากให้มาชมเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราสองคนกลั่นกรองคอนเซปต์เนี้ยมาใช้ระยะเวลานานแล้วก็ ทำช่วงโควิดด้วยเหมือนได้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆมากๆเลยครับก็เลยคิดว่าถ้าใครมีเวลาอยากอยากให้ลองมาชมครับผม
ผมผมมองว่าหลาย ๆ ครั้งอะที่งานเทศกาลมันออกมา มันอาจจะไม่ไม่สามารถบ่งบอกตัวตนของศิลปินได้เต็มที่ แต่งานครั้งนี้เป็นงานที่ผมกับพี่ก้องอะใช้ตัวตนของตัวเองมาผสมรวมกันเพื่อให้ได้งานครั้งนี้แบบด้วยความตั้งใจจริงๆอะครับ อยากให้ลองมาชมงานแล้วก็อ่านคำบรรยายงานหลาย ๆ ชิ้นดู แล้วก็ลองพิจารณาออกไปว่าตัวเรามี perception เกี่ยวกับงานยังไงบ้าง ผมอยากให้วันหนึ่งเทศกาลมันจบไปอะแต่ว่าสิ่งต่างๆที่ที่ประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เวลาที่ได้มาได้มาดูงานเนี่ยยังคงติดกับกับจิตกับตัวไว้แล้วก็กลับไปคิดต่อได้ในอนาคตนะครับอืม